คุณผู้ชมครับความขัดแย้งระหว่างชาวประมงพื้นบ้านและผู้ประกอบการคอกหอยแครงในพื้นที่อ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานียังหาทางออกไม่เจอนะครับเพราะว่ามีเรื่องของผลประโยชน์จำนวนมากเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างยึดเหตุผลกันคนละด้านแต่ว่าการแก้ไขปัญหาของทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองนะครับคือเขาให้ไปรื้อถอนคอกหอยของผู้ประกอบการที่อำเภอพุนพินและอำเภอเมืองภายในหกสิบวันครับอันนี้จะกลายเป็นชนวนเหตุที่นำไปสู่ความรุนแรงรอบใหม่หรือไม่ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณเพลินพิชชูเสนครับ
เรื่องนี้นะเกิดจากกำนันคนนี้แล้วก็บวกกับคนมีสีนะคนใหญ่นะ มาร่วมกันปักเขตเพื่อที่จะแย่งที่ของชาวบ้านในเขตพันเมตรนะแต่ทีเนี้ยพันเมตรเนี่ย ของชาวบ้านเนี่ยยังมีนายทุน ผสมกับผู้มีอิทธิพลหมายถึงว่ากำนันคนหนึ่งอ่ะ ยังมาปักดิดรอนในเขตพันเมตรนี้ชาวบ้านเขาก็ เริ่มมีที่น้อยลง พอมีที่น้อยลงหอยมันเกิดในเขตของชาวบ้านอีกที่เหลือเนี่ยโดนรุกไปอีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมทีนี้เหลืออีกครึ่งหนึ่งของชาวบ้านจากพันเมตรก็เหลือประมาณสี่ห้าร้อยเมตร ทีนี้หอยมันเกิดในสี่ห้าร้อยเมตรเนี่ยบวกกับของนายทุนด้วยแต่ยังมีกำนันคนนี้เอาเรือไปลากของชาวบ้านอีก
คำบอกเล่าจากนายสุริยันอินแก้วพ่อค้ารับซื้อพันหอยแครงในอ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เปิดเผยกับสำนักข่าวไทยเขาระบุเขาว่าต้องการเรียกร้องสิทธิ์ให้แก่ชาวประมงพื้นบ้านที่กำลังถูกคุกคามที่ทำกินในทะเลระยะ หนึ่งพัน เมตรจากชายฝั่งโดยมีกำนันคนหนึ่งและเจ้าหน้าที่รัฐอยู่เบื้องหลัง โดยการถูกคุกคามที่ดินทำกินนี้เองเป็นชนวนเหตุให้ชาวประมงพื้นบ้านหลายร้อยคนพากันเข้าไปจับหอยแครงในคอกหอยที่ผู้ประกอบการเลี้ยงในทะเลอ่าวบ้านดอนทั้งในเขตที่ได้รับอนุญาตและเขตที่ไม่ได้รับอนุญาตโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอพุนพินซึ่งเป็นเขตห้ามเลี้ยงแต่มีหอยแครงอุดมสมบูรณ์มากที่สุดจนมีผู้ประกอบการเข้าไปจับจองพื้นที่สร้างเป็นคอกหอยแครงมากกว่าร้อยรายจนกลายเป็นเหตุความขัดแย้งรุนแรงระหว่างผู้ประกอบการและชาวประมงพื้นบ้านค่ะ
กำนันคนนี้ให้ลูกน้องเอาลวดหนามเอาลวดหนามไปขึงไว้ ชาวบ้านที่มาตักมันก็โดนลวดหนามบาดบ้างโดนหัวบ้างผมก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักกันตอนนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมลงบันทึกประจำวันเพราะผมเจอกับตัวเองด้วยไงก็หลอกให้ชาวบ้านไปปักพอปักเสร็จ เขาก็บอกว่าเป็นของเขา แล้วก็ก็เช็คดูว่าตรงไหนหอยมันเกิดพอหอยเกิดปั๊บเขาก็ขายกับนายทุนแบ่งขายตัดล็อกขายเลยสมมติว่าแปลงนี้หนึ่งร้อยไร่ผมขายให้คุณห้าล้าน แปลงนี้สองร้อยไร่ผมขายให้คุณสิบล้าน
นายประเสริฐชันจุกรกำนันตำบลลีเล็ดหนึ่งในกำนันที่กำลังถูกพาดพิงถึงว่าเป็นผู้มีอิทธิพลและเป็นเจ้าของแปลงคอกหอยแครงในพื้นที่สาธารณะยอมรับค่ะว่าตัวเองมีแปลงคอกหอยแครงในตำบลลีเล็ดจริงแต่ปฏิเสธไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลตามที่ถูกกล่าวหาเพราะไม่เคยจับจองพื้นที่และขายต่อให้กับผู้ประกอบการคนใด
ผมไม่ได้ขายใคร
แต่ผมแค่ทำเพราะ
ผมแค่ทำแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ชื่อผมอย่างเช่นขนำอย่างแจ้งเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ใช้ชื่อผมมันถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถามว่ามติจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเลี้ยงในเขตพื้นที่ หนึ่งพัน เมตรนะครับทำไมจังหวัดไม่บอกทำไมจังหวัดไม่บอกว่าคุณเขาไม่ให้เลี้ยงนะครับไม่ได้อนุญาตต้องไม่เลี้ยงทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
กำนันประเสริฐยังบอกด้วยค่ะว่าแม้วันนี้ตนเองและผู้ประกอบการคอกหอยแครงคนอื่นจะทำผิดกฎหมายคือบุกรุกที่สาธารณะสร้างแปลงคอกหอยแครงทางการก็สามารถเอาผิดดำเนินคดีไปได้แต่ชาวประมงพื้นบ้านไม่มีสิทธิ์ในการเข้ามาจับลูกหอยแครงที่ผู้ประกอบการซื้อมาเพาะเลี้ยงพร้อมยังไม่เห็นด้วยกับกรณีที่จังหวัดสั่งให้มีการรื้อถอนคอกหอยในพื้นที่พุนพินและอำเภอเมืองให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวันเพราะเป็นเวลาที่สั้นเกินไปยืนยันด้วยค่ะว่าหากมีการรื้อถอนจะต้องทำพร้อมกันในทุกอำเภอของอ่าวบ้านดอนและให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
ถ้าคุณไม่ให้ถ้าคุณไม่ให้เลี้ยงคุณจะให้เวลา ให้เวลานิดหน่อยไม่ได้เด็ดขาด คุณต้องให้เวลาพวกเราเนี่ยที่ซื้อลูกหอยในเขตอำเภอเมืองที่ที่ยังไม่โดนคุกคามเนี่ย ต้องให้ได้ผลผลิตก่อนถึงจะให้เรารื้อได้แล้วรื้ออย่ามาบอกว่าพุนพินพุนพินเมืองแล้วก่อนไม่ได้ต้องรื้อพร้อมกันเลยแต่ต้องรื้อให้หมดพื้นที่ไม่ประกาศต้องรื้อให้หมด
เมื่อพื้นที่สาธารณะของทะเลอ่าวบ้านดอนกลายเป็นแหล่งขุมทรัพย์การแก้ปัญหาศึกชิงหอยแครงระหว่างชาวประมงพื้นบ้านกับผู้ประกอบการโดยมีกลุ่มข้าราชการนักการเมืองท้องถิ่นถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังจึงอาจไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยุติลงอย่างไรก็ตามการเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อรับฟังปัญหาจากทุกฝ่ายอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้ เพลินพิชชูเสนสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน